ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz Gaming นะครับผมวันนี้เรากลับมาเจอกันในเกม NARAKA: BLADEPOINT ครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ ข้อมูลเบื้องต้นเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่อาจจะยังไม่ทราบนะซึ่ง วันนี้เรากลับมาเจอกันในช่วง แบ่งทริคนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้จะเป็นในส่วนของ เป็น SoulJades ปกติก่อนนะครับผม ซึ่งเราจะแบ่งเป็น Special SoulJades แล้วก็เป็น Stat SoulJades เนาะ ซึ่งในส่วนของ Stat SoulJades เนี่ย มันจะมีทั้งสิ้นก็คือ Health Attack Melee แล้วก็ Range นะครับผม ซึ่งในส่วนของ Health เนี่ยมันก็จะบวก ถ้าเต็มที่เลยนะก็ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยจะบวกเลือดที่ 25% นะครับผม ก็คือใส่ได้แม็กที่ 48% เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่มากกว่านี้ ก็คือไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันแม็กได้ที่ 48% แค่นั้นเอง แล้วก็มาที่ Attack เนาะ Attack ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยมันน่าจะแม็กที่8 8% นะครับผม ซึ่งใส่ 2 อันก็ครบละ เพราะว่ามันแม็กที่ 16% นะ Attack แล้วก็ในส่วนของ Melee น่าจะแม็กที่ 24% นะครับผม มันแม็กที่ 24% เนาะก็คืออันหนึงก็คือ 12.5 นะ แล้วก็ Range SoulJades เนี่ยมันจะบวก ป้องกันหัวแล้วก็ป้องกันโจมตีระยะไกลนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ซึ่ง ป้องกันโจมตีระยะไกลเนี่ยจะอยู่ที่ 40% นะ แล้วก็ป้องกันหัวเพิ่มขึ้นเนี่ย 32% นะผม ซึ่งนี้มันเป็น max เนาะเพราะฉะนั้นใส่มากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับผม อันนี้ในส่วนของ Stat SoulJades เนาะก็จะมีประมาณเท่านี้ แต่ส่วนมาก เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่เป็น Stat SoulJades นะ เพราะว่า SoulJades ประจำอาวุธต่างๆเนี่ยมันเพิ่ม stat พื้นฐานมาแล้ว ซึ่งก็ค่อนข้างดีทีเดียว ทีนี้เรามาเริ่มที่เป็นSpecial SoulJades แล้วนะผมก็เป็น Storm Strike นะครับผม อันนี้คือเวลาเรา dash หลบนะครับ เนี่ยจะมีเดี๋ยวนะ
经济学。
เนี่ยมันจะมีสายฟ้าลงมา เห็นปะ เนี่ยนะ damage มันไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่ามันทำให้ศัตรูชะงักได้นะ อันนี้ในส่วนของ Storm Strike นะ มันก็จะบวกเลือด 10 18% ด้วยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Reparo นะครับผมก็ เดี๋ยวนะเราไปหาอาวุธ Reparo เนี่ยก็คือบวกเลือด 18% แล้วก็ สังเกตนะครับว่า เวลาเรา กด Reparo เนาะ มันก็คือการซ่อมอาวุธนั่นแหละครับ มันจะกลิ้งไปด้วยปั๊บ
不可或缺的工具。
เนี่ย ประมาณ 0.5 วิ ใช่ไหมครับ โคตรเร็วนะ แต่พอไม่มี Reparo นะ
不可或缺的工具。
2 วิ อันนี้ก็ห่างกันแล้วนะ ก็มาในส่วนต่อมาครับ Desperation นะครับผมก็คือ เหมือนอันนี้ตรงตัวเลย เลือดลดต่ำกว่า 50% บวก damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม ก็ไม่ อันนี้มันไม่ต้องมีอะไรมากนะครับผม ก็เดี๋ยวนะไม่ใช่ ก็ Sky Force เวลาเรา kill ศัตรูได้นะครับผม เราจะได้เกาะกลับคืนมา เห็นเกาะ ด้านข้างซ้ายล่างไหมครับ เกาะ ไอเนี่ยครับ เวลาเรา kill ศัตรูได้มันจะ reset กลับมาเต็มเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมาะ ค่อนข้างดีนะ แล้วมันยังบวก stat พื้นฐานก็คือเลือด 10% 16 ไอ้ 18% ด้วยนะ แล้วก็ Mortal Defense สามารถบล็อกการโจมตีธรรมดาได้ ก็คือรีเลือดด้วย แล้วก็บล็อกลด damage ด้วย การตีธรรมดาก็คือไม่ใช่ชาร์จแบบนี้นะ ที่มันขึ้นสีฟ้าเนี่ย ไม่ใช่ การตีธรรมดาคือแบบนี้ครับ เห็นปะ ต่อมาเป็นSoul Release ก็เวลาฆ่าศัตรูได้ก็คือ สมมุติ skill F เรานะ เนี่ย cooldown 20 วินะ แต่พอเราฆ่าปุ๊บ cooldown มันจะ reset ทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างดีทีเดียว ต่อมานะครับเรามาที่สีม่วงกันบ้าง Juggernaut อันนี้ ไม่ซับซ้อนครับ rune Juggernaut เนี่ยเป็น rune แบบว่าเพิ่ม damage เนาะ พื้นฐานมันจะเพิ่ม damage ปกติ 4% นะ แล้วก็เพิ่ม damage Juggernaut 1% ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ 1 คนเพิ่ม damage Juggernaut อีก 3% ซึ่ง เก็บสะสมได้ 5 stack ก็คือ 3 5 15 แล้วก็บวกอันนี้ 1% เป็น 16 นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก 16% แต่ rune นี้เหมาะกับต้นเกมนะ แบบว่าฆ่าศัตรูได้เยอะๆนะ จะดีมาก แล้วก็ต่อมานะครับ Alchemy อันนี้คือ ถ้าเรากินผลไม้อ่ะ พวกผลไม้เพิ่ม damage หรือว่าผลไม้เพิ่มเกราะเนาะ มันจะบวก 1ผลเนี่ย มันจะได้ ป้องกันระยะใกล้มา 0.3 ซึ่งเราสามารถกินได้สูงสุด 60 ผลเลยนะ ก็คือ 18% แล้วก็บวกอันของเดิม 8 4 6% ปุ๊บก็จะเป็น 24 พอดี คือ max ของพลังป้องกันการโจมตีระยะใกล้เลย คือมี rune อันนี้อันเดียวอะ melee defense ก็คือ max เลย แต่กิน 60 ผลนี่มันก็ <laughs> ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็อันนี้ ทูน่านะครับ ผมเรียกว่าทูน่าแล้วกัน ใช้ emotion นะครับผม emotion เนี่ย เลส มันจะฟื้นเลือดนะ แล้วก็เป็นเกราะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยาก เก็บ พวก เพิ่มเกราะกับเพิ่มเลือดเยอะๆนะก็ใช้ทูน่า แล้วก็อันนี้ Soothing Boon นะครับผม ก็คือ เวลาเราใช้ Grappling Hook หรือว่า ยาพวกเนี้ย มันจะมีโอกาส 30% ที่จะไม่ใช้นะ มัน จะเป็นเกราะอันนี้ด้วย เป็น Grappling Hook ด้วย แล้วก็เป็นยาพวกนี้ด้วย ก็คือมีโอกาส 30% ที่จะไม่ลด ก็ Focus Slide นะผม Focus Slide ก็คือเวลาเราวิ่งมาอย่างเงี้ยเรากด C ใช่ไหม เนี่ยมันจะพุ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราไม่มีรูนมันจะพุ่งธรรมดาไม่ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นมี Focus Slide นะผม เวลาเราวิ่งไปเงี้ย เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นตัวสีฟ้า มันเหมือนเราชาร์จโจมตีเงี้ย ก็คือการโจมตีปกติจะกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแบบว่ามันจะ สามารถป้องกันได้ด้วย เคาน์เตอร์เท่านั้น อ๋อ มาในส่วนของเดี๋ยวเรากลับไปที่พื้นฐานเบื้องต้นดีกว่า การโจมตีมันจะแบ่งออกเป็น3สีนะผมคือสีขาว สีขาวคือนี้นะ ปั๊บ ตีปกตินะครับผม สีฟ้าคือชาร์จโจมตี สีแดง คือเคาน์เตอร์นะครับผม ง่ายๆเลย ซึ่ง สีฟ้า เอ้ย สีขาวเนี่ย จะแพ้สีฟ้านี้นะครับผม เนี่ย สีฟ้าเนี่ยจะชนะสี ก็คือการโจมตีปกติอย่างนี้ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ย อันเนี้ย มันจะแพ้สีแดงอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราเคาน์เตอร์ถูกจังหวะเนี่ย มันทำให้ศัตรูโดนเคาน์เตอร์กลับนะ แต่ว่าเคาน์เตอร์ถ้าสมมุติว่า สมมุติศัตรูแบบว่า สมมุติว่า คนปกตินะครับ ถ้ากด combo เงี้ย มันจะต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้นสีฟ้าครั้งสุดท้าย ถ้าเรากดเคาน์เตอร์ครั้งสุดท้ายปั๊บอย่างเงี้ย มันจะ เคาน์เตอร์ศัตรู
不可或缺。
แต่ถ้าคนแบบว่าเก่งมาก เก่งมากหน่อยก็จะแบบเขาจะตีแค่ เนี่ยแล้วก็แบบ เราก็จะเคาน์เตอร์ว่างเปล่าเลย ก็คือสามรูปแบบเนี่ย มันสามารถเขาเรียกอะไรอะ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ซึ่ง เราจำได้ก็จริงนะ แต่ว่าเวลาบวกจริงเนี่ยคือทำไม่ทัน อย่างการชาร์จโจมตีนะผม อย่างเงี้ยหลายคนจะแบบว่ามันกดมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องปล่อยใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงคือเวลาชาร์จโจมตีเงี้ยเรากด C ปั๊บ เห็นไหมมันจะหยุด เนี่ยนะ เนี่ยมันจะหยุด คือการชาร์จเงี้ยต่อให้เราปล่อยอย่างเงี้ยมันก็จะปล่อยไปเลย คือถ้าเราชาร์จไม่แบบ เนี่ยถ้าเราชาร์จไม่ขึ้นแบบว่าเนี่ยแสงไม่ขึ้นแสงเงี้ย มันก็จะไม่นับเป็นสีฟ้านะ เนี่ย มาเราสามารถแบบชาร์จหลอกศัตรูได้ แล้วก็ตีธรรมดาไป หรือถ้าใครแบบชาร์จนานแล้วเนาะแบบอย่างเงี้ยปั๊บศัตรูตั้งค่าเคาน์เตอร์ไว้แล้วเรากด C ครับ เนี่ยแล้วก็กลับไปโจมตีปกติ นี่เป็น trick น้อยๆเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาที่ SoulJades แล้วกัน เมื่อกี้ทุนเดี๋ยวนะ Focus Slide เนาะ Focus Slide ไปแล้ว Wave Flow อันนี้ก็คือเวลาเรา dodge หมุนตัวเงี้ย มันจะไม่เสีย energy นะ มันจะหมุนได้เรื่อยๆ เห็นปะ สมมติว่าเราไม่มีนะ เนี่ยใช้ energy ครึ่งหลอดนะ ต่อมาเป็น Advanced Heal Advanced Heal ก็คือ เลือดมันจะไม่เด้งขึ้นทันทีนะ เวลาเรากินพวก ยาอย่างเงี้ย เลือดมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะเพิ่มในปริมาณที่มากกว่า แต่ว่าใช้เวลาฮิวนานกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ group heal ก็คือตรงตัวเลยครับ เรากินคนเดียวเพื่อนได้ทั้งทีมนะ แต่ว่าเพื่อนจะได้น้อยกว่าเรานิดนึง มันก็มาในส่วนของ Gecko Fish เวลาเราไต่กำแพงหรือว่าอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะเร็วขึ้น เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ในช่วงนี้เห็นไหม มันจะเร็วมาก แต่ว่าถ้าเราห้อยอยู่เงี้ย ประมาณ5วิ ถ้าเราห้อยอยู่5วิมันจะ wind walk นะครับผม เนี่ยเห็นปะ มันจะ wind walk 15 นาทีนะไอ้15วินะ มันไม่ได้ wind walk ตลอดนะ เหมือนเราเข้าพุ่มไม้ เพราะฉะนั้นก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์ครับผม คราวนี้จะเป็นในส่วนของ Gecko Foot นะ ก็ Soft Step ตรงตัวเลยครับ เวลาเราเคลื่อนไหว จะไม่มีเสียงเท้าวิ่งนะ เห็นไหมศัตรูจะไม่รู้ว่าเรา เนี่ยจะไม่มีเสียงเลย จะไม่มีเสียงเท้าเราเหยียบใบไม้หรือว่าอะไรเลย ศัตรูจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน มาในส่วนของ Phantom Step Phantom Step ก็คือเวลาเรา dodge นะครับ เนี่ย เวลาเราพุ่งหลบเนี่ย มันจะ wind walk นะครับ ซึ่ง ปกตินะครับก็จะใช้กับ Wave Roll นะ ใช้คู่กัน จะดีมากเนี่ย มันกิ้งมาเลย ก็คือ wind walk แบบ unlimited โคตรดีนะครับผม ก็มาในส่วนของ Siphon Technique นะครับผม อันนี้ก็คือเวลาเรา กินยาเพิ่มเลือดหรือว่ายาเพิ่มเกราะเนาะ 7 วินาทีหลังจากนั้นอ่ะ เราจะสามารถดูดเลือดกับเกราะศัตรูได้ ตาม damage ที่เราทำได้ ก็เป็น Poison Splash Poison Splash ก็คือเวลาเราตาย เราจะกลายเป็นยาพิษเนาะ ก็เหมือนกับเราตีเห็ดพิษในอันนั้นแหละ ในบึงน้ำอ่ะ มันจะเป็นพิษกระจายมาอย่างนั้น อันสุดท้าย Starfall นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ ดียังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยว reset กัน Starfall ก็คือเราจะ อัปเกรด สมมุติ Grappling Hook เราไปอย่างนี้เนาะ ใส่ศัตรูปั๊บอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งปัง เห็นไหม อันนี้คือ Starfall นะผม มันจะพุ่งใส่ศัตรูแบบ เหมือนเราแบบว่า ใช้โซในวันพีซนะ ฟึบตุ้มเห็นไหม มันจะร่นระยะเวลาเข้าหาศัตรูเร็วขึ้น แล้วก็ พุ่งตรงมากขึ้นนะครับผม แต่ rune Starfall เนี่ย หาไม่ค่อยเจอเลยนะ หาเจอยากเหมือนกัน ในส่วนของ movement พื้นฐานนะครับ ก็ จะมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ยังไงคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอาวุธ โจมตีระยะใกล้และระยะไกลนะครับว่า SoulJades พวกเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไงหรือว่า ต้องกดยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ